ทุกคนสวัสดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การจุดธูปรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาชมนะคะเข้ามาดูเข้ามาส่องดูในส่วนของตัวเลขธูปที่เราจะมาแบ่งปันในกันรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเผื่อจะถูกตาต้องใจใครแล้วก็นำไป ซื้อรัฐบาลไทยในวันที่สิบหกก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว คอมเมนต์ให้กับไอติมว่าโชคดี อ่าใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่าโชคดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลขแรกของเรามาละนะคะสำหรับเลขธูปก็คือเลขหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเลขหนึ่งมาละนะคะจะตรงกับเลขความฝันของไอติมหรือไม่ นะคะลองมาดูเพราะว่าไอติมฝันว่าเลขที่ไอติมจะเอาไปเสี่ยงโชคก็คือหนึ่งศูนย์หกเออลองดูสิว่าเลขธูปจะตรงกับเลขความฝันไหมหรือมีความคล้ายคลึงกันหรือไม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะลองดูเรามาลุ้นกันดูนะย้อนไปในงวดที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเขาต้องเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะบางคนอาจจะยังไม่ได้เปิดใจว่าเอ๊ะตัวเลขมันจะใช่หรือหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่งวดที่แล้วเนี่ยนะคะเก้าหนึ่งเรามานะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะคะ ไอติมชอบศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะที่ไอติมให้ไป หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่เก้าหนึ่งของเราออกนะคะวันที่หนึ่งที่ผ่านมาไอติมก็ปล่อยเลย ปล่อยเลยเพื่อลบคำ อ่าคอรหาว่า ให้หลังหวยออกบ้างเอ่ยให้ช้าบ้างเอ่ยให้แล้วซื้อไม่ทันเลขอั้นบ้างเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบ underground นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไอติมรีบปล่อยเลยนะคะสำหรับตัวที่ไอติมชอบและมาแบ่งปันกันวันที่สิบหกเนี่ยนะคะแบ่งปันกันมาแบบหลายหลายวันหลายวันแล้วนะคะเกือบเกือบสองสัปดาห์แล้วนะคะหลังจากวันที่หนึ่งปุ๊บไอติมรีบปล่อยเลยนะคะน่าจะปล่อยประมาณวันที่สามมั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ลงไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะคนเข้าไปดูคลิปวิดีโอนั้นร่วมประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านวิวซึ่งหมายความว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนั้นเห็นตัวเลขของไอติมไปแล้วนะคะ เอ่อแล้วก็หลายๆคนก็นำไปซื้อกันละนะคะ เออใครพิมพ์ว่าร่ำรวยขอให้ร่ำรวยพรุ่งนี้ คำว่าร่ำรวยคือการต่อยอดค่ะนะคะคือคุณไม่ขัดสนอยู่แล้วแต่คุณจะร่ำรวยเพิ่มทวีคูณขึ้นไปนะคะใครพิมพ์ว่าโชคดีขอให้หมดหนี้ค่ะนะคะคำว่าโชคดีขอให้คุณมีมีมีโชคจากเทวดาในวันพรุ่งนี้แล้วขอให้คุณหมดหนี้ขอให้สิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่า อุปสรรคและปรปักษ์ในชีวิตของคุณอยู่นั้นขอให้คุณได้รับการปลดแอกจากเทวดา นะคะขอให้หนี้เงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนของคุณได้รับการปลดแอกในวันพรุ่งนี้ผ่านเลขธูปก็ดีผ่านเลขแนวทางที่ไอติมแบ่งปันก็ดีหรือผ่านเลขอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตำจิตตำใจของคุณแล้วให้คุณได้นำไปเสี่ยงโชคก็ดีขอให้เกิดขึ้นเป็นโชคนะคะ เออเลขแรกของเราก็จะเป็นเลขหนึ่งนะอุ้ยหนึ่งสองนะคุณผู้ชม อ่ะหนึ่งสองนะฮะหนึ่งสอง หนึ่งสองมาละ คนที่ว่ามีแต่คนไม่ตามใช่ไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะฮะรอบที่แล้วอาจจะเป็นรอบในใน เขาเรียกว่าเป็นรอบของการเปิดใจแล้วกันบางคนอาจจะเห็นแล้วไม่ตามเพราะไม่ชอบ นะคะบางคนอาจจะแบบว่าเออด้อมด้อมมองมองก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่งวดนี้ไอติมเชื่อว่าหลายๆคนเปิดใจละ หลายๆคนอยากจะมีโชคลาภร่วมกันละนะคะ และโชคลาภเหล่านี้ไอติมจะไม่มีการเรียกร้องสิ่งใดๆก็ตามนะคะที่เป็นเงินเป็นทองนะเพราะนั่นคือดวงของคุณนะฮะเราจะไม่มีการไปแอมแปะภาษาอีสานคือแอมแปะนะฮะเราจะไม่มีการแอมแปะดวงของคุณเด็ดขาดคุณมีโชคคุณใช้โชคของคุณเลยจะใช้ในรูปแบบไหนก็ตามนะถ้าคุณมีโชคมาแล้วนะฮะแต่เพียงแค่ว่าไอติมขออย่างหนึ่งการที่เราได้รับเงินเทวดาการที่เราได้รับเงินในอากาศ ขอให้คุณคุณตัดส่วนหนึ่งไปชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเราสักนิดหนึ่ง อุทิศบุญกุศลให้กับพญานาคราชสักนิดหนึ่งผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเขาเรียกว่าความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมต่อพระพุทธศาสนานะฮะเพราะองค์พญานาคราชไอติมศรัทธามากๆและไอติมเชื่อว่าองค์พญานาคราชท่านมีทรัพย์มากมาย ท่านมีทรัพย์มากมายท่านพร้อมที่จะปลดปล่อยให้กับลูกหลานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ทรัพย์ขององค์พญานาคราชแล้วส่วนหนึ่งคุณไปต่อยอดต่อบุญกับพระพุทธศาสนา นะโดยเฉพาะคนที่เกิดวันพฤหัสคนเกิดวันเสาร์อย่าลืมเลยอย่าขาดในเรื่องของการที่เราจะไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะคุณคือลูกคือหลานขององค์พญานาคราช นะคะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันเป็นวันที่แรงมากๆเป็นวันที่มีครูบาอาจารย์อยู่เยอะมากๆและก็โดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะเป็นวันที่มีเทพเทวดามาจุติและมาปกปักรักษาคุณเยอะมากเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณได้ทรัพย์เหล่านี้แล้วคุณต้องอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาประจำตัวคุณ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะคุณคุณคุณคือสายเลือดสายยานของพญานาคเลยคุณคือลูกคือหลานขององค์พญานาคราชที่เกิดมาเป็นมนุษย์เลยนะคะเพราะเป็นพระ รูปเดียวที่มีพญานาคราชอยู่นั่นก็คือพระปรางนาคปกนั่นเองนะคะองค์พญามุจรินนะคะเป็นผู้ที่มีเขาเรียกว่าให้คำมั่นสัญญาและให้สัจจะวาจาต่อพญานาคราชทั้งหลายทุกตระกูลว่าเราจะต้องมีความสัตย์ซื่อและมีสัตย์มีความรักในพระพุทธศาสนา นะธูปเป็นธูปแห่งความเชื่ออุ๊ยคุณผู้ชมหนึ่งสองแปดไอติมให้อะไรคะไอติมให้สองศูนย์แปดคุณผู้ชมหลุดไปแค่ตัวเดียวนั่นเองก็คือหนึ่งกับศูนย์เท่านั้นเองนะคะ อุ้ยหนึ่งสองแปดคุณผู้ชมแล้วมาดู หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูทุกคนขาช่วยกันคอมเมนต์ว่าโชคดีให้หน่อยเดี๋ยวติมขออนุญาตเปิดในส่วนของตัวแนวทางของไอติมสักนิดนึงเพราะเดี๋ยวจบจากไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ นะจากแฟนเพจเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ TikTok ต่อนะคะทุกคนขา สังเกตคุณผู้ชม หนึ่งพันสองร้อย คนดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมขาเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็ถ้ามีโชคลาภกันก็อย่าลืมนะคะเพราะว่ามันมีเพจปลอมเยอะมาก เพจปลอมเยอะมากคุณผู้ชมขา เพจปลอมมามีเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะช่วยกันกดติดตามกดติดดาวเพจนี้ไว้เป็นเพจจริงเพจเดียวเท่านั้นที่มีคนติดตามมากกว่า สี่แสนเก้าหมื่น คนนี่คือเพจจริงนอกนั้นเพจปลอมหมดเลยนะคะใช้ชื่ออาจารย์ไอติมไปแอบอ้างหมดเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อไปติดตามเพจปลอมเด็ดขาดอ่ะเดี๋ยวติมให้ดูแนวทางก่อนคุณผู้ชมก่อนที่เราจะลงไลฟ์สดกันผ่านแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนะคะเพราะว่าทาง TikTok เขาก็รอไอติมอยู่เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวจะได้เอาเลขธูปตรงนี้ไปให้อ่ะทุกคนขา นะฮะ ก๊อปมาจาก โพสต์ที่ไอติมลงไว้เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ยกศูนย์ให้ทั้งใจค่ะยกให้ศูนย์ทั้งใจนี่คือศูนย์นะศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้าศูนย์นะคะสองศูนย์แปดแล้วก็หกศูนย์เก้าเห็นไหมทุกคนไอติมให้สองศูนย์แปดแต่เลขทูปได้อะไรคะ ได้หนึ่งสองแปดมันจะมีความต่างกันแค่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เท่านั้นเองเออมันจะมีความต่างอยู่แค่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เท่านั้นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบลองตามดูนะคะทุกคนค่ะ นะฮะสำหรับใครที่มาดูไม่ทันให้กลับมาดูย้อนหลังนะสำหรับไลฟ์สดนี้จะไม่มีการลบนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ได้ได้ดูกันอ่ะโอเคทุกคน ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของเราขอให้ดวงชะตาเปิดขอให้เทวดาเปิดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพศรัทธาขอให้เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับเราสี่โมงเย็นขอให้เรามีข่าวดีทุกคนนะคะทั้งเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็ขอให้เกิดขึ้นกับเราทุกคนทุก